สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิมในวันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ 4 เรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับ เรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างเอ่ย ข้อ 1เขาว่าไง หาผลลัพธ์จากโจทย์การบวกลบคูณหารละคนที่มีวงเล็บที่ไม่มีวงเล็บและ ที่มีวงเล็บกับไม่มีวงเล็บพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบได้ ข้อ 2วิเคราะห์และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาจำได้ไหมโจทย์ปัญหาเราเรียนกันมา2บทแล้วโจทย์ปัญหา อะไรบ้างมีการบวกลบคูณหารละโคน คูณหารละโคน2ขั้นตอน เห็นไหมการคูณหารละโคนมันจะหมายถึงว่าการที่เราบวกลบคูณหาร2ขั้นตอนขึ้นไปนั่นเอง พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบจำได้ไหมเอ่ยความสมเหตุสมผล ที่ครูบอกว่าไงฝากเงิน1ล้านใช่ไหมแล้วมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ดอกเบี้ย600,000มันสมเหตุสมผลไหมเอ่ย ไม่สมเหตุสมผลนั่นเองมาอีกแล้วสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารละคน2ขั้นตอนมีการสร้างโจทย์ปัญหาด้วยนะ แล้วข้อสุดท้ายเขาบอกว่าไงแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยนั่นเอง เรายังไม่รู้เลยว่าค่าเฉลี่ยคืออะไรมันคือเรื่องใหม่สำหรับบทนี้ทีนี้เราก็จะมาเรียนในบทที่4ของเรานั่นเองก่อนอื่นเลยครูจะมาทบทวนการบวกลบคูณหารของเรากันก่อน การบวกกับลบ ตอนอื่นให้เราทำการบวกก่อนใช่ไหมทีนี้เราก็ตั้งโจทย์เลย126,900โจทย์ข้อนี้เป็นวิธีอะไรเป็นวิธีบวกก็บวกเข้าไป บวกด้วย 126,789ทีนี้ก็บวกกันเลยบวก ก่อนที่เราจะบวกกันเราต้องทำไงก่อนให้ตั้งโจทย์ให้ตรงหลักกันก่อนใช่ไหมทีนี้ก็บวกที่หลักหน่วย0บวก9เป็น9 0บวก8เป็น8 9บวก7เป็นเท่าไหร่เป็น10เท่าไหร่16ใส่6ทด1 6บวก6เป็น12บวกอีก1เป็น13ใส่3ทด1 2บวก2เป็น4บวกอีกทด1ข้างบนเป็น5 1บวก1เป็น2นั่นเองดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ253,689ทีนี้เรามาดูวิธีลบสิเราลบกันยังไง มันก็เหมือนวิธีบวกเลยเราก็ตั้งโจทย์ให้ตรงหลักก่อนใช่ไหม ลบด้วย 186,672นั่นเอง ทีนี้0ลบ2ได้ไหมลบไม่ได้ให้เราทำไงให้ไปยืมตัวข้างหน้าใช่ไหมตัวนี้ก็จะเหลือ8ตัวหลักหน่วยก็จะเป็น10ทีนี้แล้วก็10ลบ2ก็จะเหลือ 8นั่นเอง8ลบ7ก็เหลือ1 7ลบ6ก็เหลือ1 2ลบ2ลบ6ไม่ได้ใช่ไหมก็ทำไงไปยืมตัวข้างหน้าใช่ไหมตัวนี้ก็จะเหลือ7ตัวนี้ก็จะกลายเป็น12นั่นเอง12ลบ6ก็เหลือ6ทีนี้7 7ลบ8ไม่ได้อีกก็ทำไงไปยืมตัวข้างหน้ามาอีกตัวนี้ก็เหลือ2ตัวนี้ก็จะกลายเป็น17นั่นเอง ลบกันแล้วได้เท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเราลบไม่ได้เราก็นับไปเลย7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ตอบ9 2ลบ1ก็เหลือ1ดังนั้นข้อนี้ตอบ 196,118 นั่นเอง พอบวกกับลบเสร็จแล้วทีนี้มาดูบทที่3วิธีคูณกับวิธีหารกันบ้าง คุณจะเริ่มจากวิธีคูณก่อนเลย โจทย์เขาว่าไง 182,689 คูณด้วยอะไรคูณด้วย38ใช่ไหม ทีนี้ก็เริ่มคูณกันเลย8คูณ9ไปเท่าไหร่8คูณ9 8คูณ9เท่าไหร่ ก็ท่องสูตรคูณไป8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 70 2ใส่2ทด7 8คูณ8เมื่อกี้ท่องไปแล้วเป็น60เท่าไหร่64บวกอีก7เป็น เท่าไหร่เป็น70เท่าไหร่71ใส่1ทด7 8 6 48บวกอีก7เป็น50เท่าไหร่55ใส่5ทด5 8คูณ2 16บวกอีก6เป็น21ใส่2ใส่1ทด2 8คูณ8เป็น64บวกอีก2เป็น60 6ใส่6ทด6 8 1เป็น8บวกอีก6เป็น10 4นั่นเองคูณหลัก10เราทำไง เติม0ไป1ตัวใช่ไหม ทีนี้ก็เริ่มเลย3คูณ9เป็นเท่าไหร่3คูณ9เป็น30เท่าไหร่3คูณ9 3คูณ9เป็น27นะ27ใส่7ทด2 3คูณ8ล่ะ3คูณ8เป็น24บวกอีก2เป็น26ใส่6ทด2 3คูณ6เป็นเท่าไหร่3คูณ6 3คูณ6 18บวกอีก2เป็น20ใส่0ทด2 3คูณ2เป็น6บวกอีก2เป็น8 3คูณ8เป็น24ใส่4ทด2ตรงนี้ทด2ต่อมา3คูณ1เป็น3บวกอีก2เป็น5คูณเสร็จแล้วให้เข้าไงบวกกันใช่ไหม2บวก0เป็น2 1บวก7เป็น8 5บวก6เป็น11ใส่1ทด1 1บวก0เป็น1บวกทด1เป็น2 8บวก6เป็นเท่าไหร่10 4ใส่4ทด1 4บวก4เป็น8บวก1เป็น9 5บวก1เป็น6นั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ตอบ6ล้าน6ล้านใช่ไหม6,942,182นั่นเอง ก้อนนี้ก็จะเป็น ของการคูณนั่นเอง ต่อมาเรามาดูวิธีการหารสิ วิธีการหาร ที่เราทำไง จำได้ไหมเอ่ยถ้ามันเป็นที่ไม่ได้อยู่ในแม่สูตรคูณของเราครูพาทำยังไง ครูพาตั้งสูตรคูณข้างๆใช่ไหม75คูณ1ก็เป็นเท่าไหร่75 75คูณ2เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น150 75คูณ3เป็น225 75คูณ4เป็น300 75คูณ5เป็น375แค่นี้ก่อนละกันแล้วค่อยมาเขียนเพิ่มนะ ทีนี้เราก็มาลองตั้งหารดูซิตัวตั้งจะเป็นเท่าไหร่102,300หารด้วย75 1หารด้วย75ได้ไหมหารไม่ได้ทำไงเติม0เข้าไปทีนี้เรามาดู2ตัวซิ2ตัวได้ไหมเอ่ยยังไม่ได้อีกเติม0เข้าไปอีกทีนี้ถ้าเป็น3ตัวล่ะเป็น102 75คูณอะไรได้ใกล้เคียง102คูณ2มันเกินใช่ไหมถ้าคูณ2มันเกินเราใช้คูณอะไร คูณ1นั่นเอง75คูณ1ก็เป็น 75ทีนี้เสร็จแล้วให้ทำไงให้เอามาลบกันใช่ไหม เอา102ลบด้วย75ตอบ27ต่อมาก็ดึง3ลงมาเป็น273มาดูซิตัวอะไรคูณแล้วได้ใกล้เคียง273คูณ4เกินไหม คูณ4เกินถ้าคูณ4เกินเราใช้คูณ3นั่นเองคูณ3ตอบเท่าไหร่225เสร็จแล้วทำไงก็เอามาลบกันใช่ไหมเอา273มาลบด้วย225ดังนั้นตอบ48นั่นเองตอนนี้ก็ดึง0ลงมา480นี้ไม่มีเรามาดู75คูณ6ดิ75คูณ6ตอบ450ทีนี้เราก็ใช้คูณ6นั่นเองก็ตอบ450ลบกันแล้วเหลือ30ทีนี้เราก็ดึง0ลงมาใช่ไหมเป็น375คูณอะไรได้300คูณ4พอดีเลยคูณ4ก็ได้300พอดีเลย ลบกันก็เหลือ0นั่นเอง คูณ4ได้300พอดีเลยลบกันก็เหลือ0ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ตอบ 1,364 นั่นเอง ก็จบไปแล้วสำหรับการบวกลบคูณหารจำนวนนับที่เราเคยเรียนมา ทีนี้เรามาดูหนังสือของเรากันบ้าง หนังสือของเราเขาว่ายังไง เรามาดูโจทย์ข้อแรกสิ เห็นไหมครูคนนี้เขาว่าไง นักเรียนคิดว่าผลลัพธ์ควรเป็นเท่าใด เห็นไหมคราวนี้โจทย์บนกระดานเขาว่าไง3บวก3คูณ3ลบ3และหารด้วย3ตอบเท่าไหร่เอ่ยนักเรียนคนแรกตอบเท่าไหร่ตอบ5นักเรียนคนที่2ตอบเท่าไหร่ตอบ17นักเรียนคนที่3ตอบ11และนักเรียนคนสุดท้ายตอบ9แล้วนักเรียนล่ะตอบเท่าไหร่เอ่ย ลองคิดดูซินักเรียนตอบเท่าไหร่ บอกคอมเมนต์บอกครูได้เลยนะนักเรียนตอบเท่าไหร่ ลองใช้เวลานิดหน่อยนะ เป็นพื้นฐานสำหรับบทนี้นั่นเอง ตอบเท่าไหร่เอ่ย คอมเมนต์ไว้นะครูจะไปแล้วนะ ดูข้างล่างที่เขาบอกว่าไง การคำนวณที่มีหลายขั้นตอนถ้าไม่ทำตามข้อตกลงแล้วรู้ว่าข้อตกลงคืออะไรที่เราจะมาเรียนรู้กัน ผลลัพธ์ที่ได้อาจไม่เท่ากันหรือแม้แต่การคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขต่างรุ่นกัน ก็อาจได้ผลลัพธ์ที่ไม่เท่ากันเหมือนกันเลยเห็นไหมอันนี้จะมีเครื่องคิดเลข2แบบแบบนี้เป็นเครื่องคิดเลขอะไร เครื่องคิดเลข standard นั่นเองหรือว่าเครื่องคิดเลขมาตรฐาน ส่วนอันนี้ล่ะเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นั่นเอง การคำนวณก็จะไม่เหมือนกันนะ ทีนี้เรามาลองดูการเตรียมความพร้อมดูซิ ข้อที่1เขาว่ายังไงโยงเส้นจับคู่กับผลลัพธ์ใช่ไหม ทีนี้เรามาลองคำนวณดูซิว่าข้อที่1เราจะได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ทีนี้เราควรทำในวงเล็บก่อนใช่ไหม107,836บวกด้วยอะไรบวกด้วย 51,054 นั่นเอง6บวก6บวก4เป็น10ใส่0ทด1 5บวก3เป็น8บวก1เป็น9 8บวก0เป็น8 7บวก1เป็น8 0บวก5เป็น5 1ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาต่อมาให้เอามาลบกับ 248,031 ใช่ไหม ก็เอา ตรงนี้แล้วกัน 248,031 ตั้งลบด้วยอะไรลบด้วยที่เราหามาได้เมื่อกี้ใช่ไหม158,890ลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่0ลบ1ก็เหลือ1 3ไม่มีตัวลบก็ไปยืมตัวข้างหน้าใช่ไหมยืม0ไม่มีก็ไปยืมตัวข้างหน้ามาอีกตัวนี้ก็จะเหลือ7ตัวนี้ก็จะกลายเป็น9แล้วตัวนี้ก็จะเป็น13นั่นเอง13ลบ9เป็นเท่าไหร่9 4 11 12 13เหลือ4 8ลบ9ลบ8เหลือ1 7ลบ8ลบไม่ได้ก็ไปยืมตัวข้างหน้ามาอีก นี่ก็จะเหลือ3ใช่ไหมตัวนี้ก็จะกลายเป็น17 17ลบ8ก็เหลือ9ต่อมา3ลบ5ได้ไหมไม่ได้ก็ไปยืมตัวข้างหน้ามาอีกตัวนี้ก็จะเหลือ1ตัวนี้ก็จะกลายเป็น13นั่นเอง13ลบ5ก็เหลือ8นั่นเองมีคำตอบไหมเอ่ย 89,141 มีนั่นเองก็โยงไปเลยปั๊บ ต่อมาเรามาดูข้อที่2ข้อที่2ครูจะเขียนตรงนี้แล้วกัน ข้อที่2ตอนแรกให้เราทำในวงเล็บก่อนใช่ไหม ทำในวงเล็บก่อนก็เอา 2,416 ตั้งคูณด้วย37ใช่ไหม7คูณ6เป็นเท่าไหร่7 5 3 5 7 6 42ใส่2ทด4 7คูณ1เป็น7บวกอีก4เป็น11ใส่1ทด1 7คูณ4เป็น28บวก1เป็น29ใส่9ทด2 7คูณ2 14บวกอีก2เป็น16นั่นเองคูณหลัก10เติม0ไป1ตัว3คูณ6 18ใส่8ทด1 3คูณ1เป็น3บวก1เป็น4 3คูณ4เป็น12ใส่2ทด1 3คูณ2เป็น6บวก1เป็น7ทีนี้แล้วก็คูณเสร็จแล้วก็เอามาบวกกัน2บวก0เป็น2 1บวก8เป็น9 9บวก4เป็น13ใส่3ทด1 6บวก2เป็น8บวก1เป็น9 7บวก1ก็เป็น8นั่นเองคูณเสร็จแล้วทำไง ให้เอามาลบกับตัวข้างหน้าใช่ไหม ให้เอามาลบกับตัวข้างหน้า ให้เอามาลบกับตัวข้างหน้านะ เดี๋ยวครูจะลบฝั่งนี้แล้วกัน ก็เอาอะไรเอา 210,982ลบด้วยอะไร ลบด้วยที่เราหามาได้เมื่อกี้ใช่ไหมก็คือ 89,392 นั่นเอง2ลบ2ก็เหลือ0 8ลบ9ลบได้ไหมลบไม่ได้ก็ไปยืมตัวข้างหน้ามาตัวนี้ก็จะเหลือ8ตัวนี้ก็กลายเป็น18 18ลบ9ก็เหลือ9 8ลบ3ก็เหลือ5 0ลบ9ได้ไหมไม่ได้ให้ไปยืมตัวข้างหน้าตัวนี้ก็จะเหลือ0ตัวนี้ก็กลายเป็น10 10ลบ9ก็เหลือ1 0ลบ8ได้ไหมไม่ได้ก็ไปยืมมาอีกตัวนี้ก็จะกลายเหลือ1ตัวนี้ก็จะกลายเป็น10นั่นเอง10ลบ8ก็เหลือ2 1ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาดังนั้นข้อนี้ตอบ 121,590เขาก็โยงไปเลยปั๊บ ข้อสุดท้ายมาลองทำดูซิตอบเท่าไหร่เอ่ย ก่อนอื่นเราทำไง ให้เอาตัวนี้ลบกันก่อนใช่ไหมเดี๋ยวครูจะลบฝั่งซ้ายแล้วนะ คือฝั่งนี้ครูจะลบฝั่งนี้แล้วนะครูไม่มีพื้นที่แล้ว ปั๊บ ก่อนอื่นลบกันก่อนใช่ไหม627,550 ลบด้วย 381,675 0ลบ5ได้ไหมไม่ได้ยืมตัวข้างหน้าตัวนี้ก็เหลือ4ตัวนี้ก็กลายเป็น10 10ลบ5ก็เหลือ5 4ลบ7ได้ไหมลบไม่ได้อีกก็ไปยืมมาอีกตัวนี้ก็จะเหลือ4ตัวนี้จะกลายเป็น10 4 14ลบ7ก็เหลือ7นั่นเอง4ลบ6ได้ไหมลบไม่ได้ก็ไปยืมอีกตัวนี้ก็จะเหลือ6ตัวนี้จะกลายเป็น14 6ลบ14ได้14ลบ6ได้เท่าไหร่ก็ลบไปเลย6 7 8 9 10 11 12 13 14ก็เหลือ8นั่นเอง6ลบ1ก็เหลือ5 2ลบ8ได้ไหมไม่ได้ก็ไปยืมมาอีกตัวนี้ก็เหลือ5ตัวนี้ก็กลายเป็น10 2 12ลบ8ก็เหลือ4 5ลบ3ก็เหลือ2นั่นเอง ลบเสร็จแล้วให้ทำไงให้เราเอามาหารกันนั่นเอง ก็ตั้งโจทย์เลย 245,875 หารด้วยอะไร หารด้วย125นั่นเอง ก็ก่อนอื่นเลยให้เราทำไงให้เราตั้งสูตรคูณกันก่อนใช่ไหม ทีนี้ครูก็จะ ไม่ตั้งสูตรคูณนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้านักเรียนดูได้การสูตรคูณก็ไม่จำเป็นต้องตั้งเอง ทีนี้เราก็จะใช้อะไรใช้คูณ1ใช่ไหมคูณ1เราได้125ถ้าคูณ2มันเกินไหมเนี่ย คูณ2มันเป็นเท่าไหร่คูณ2มันเป็น250ใช่ไหมคูณ1ก็จะไม่เกินทีนี้ก็ลบกันเหลือ0ใช่ไหม ทีนี้2ลบ4ก็เหลือเท่าไหร่เหลือ2 2ลบ1ก็เหลือ1ทีนี้ก็ดึง8ลงมาทีนี้เราก็มาดูว่า125คูณอะไรได้ใกล้เคียง 1,208 นั่นเอง คูณ6คูณ6ก็ไม่ถึงอีก คูณ8ก็ได้ 1,000 พอดีถ้าเราดูคูณ9ล่ะ คูณ9ได้ 1,125 นั่นเอง เลื่อนลงนะ ทีนี้ก็ลบกันใช่ไหม8ลบ5ก็เหลือ3 0ลบ2ไม่ได้ก็ไปยืมตัวข้างหน้าตัวนี้ก็เหลือ1ตัวนี้กลายเป็น10 10ลบ2ก็เหลือ8ทีนี้แล้วก็ดึง7ลงมาใช่ไหมดึง7ลงมาเป็น837 837ทีนี้ก็มาลองหาดูซิว่า125คูณอะไรได้ใกล้เคียง837คูณ6ได้750ถ้าเราดูคูณ7ล่ะ คูณ7ได้875ซึ่งมันเกินเราก็ใช้คูณ6ก็คือ750นั่นเองลบกันก็เหลือ7อันนี้ก็จะไปยืมตัวข้างหน้าก็จะกลายเป็น13ใช่ไหม13ลบ5เหลือเท่าไหร่5 10 11 12 13ก็จะเหลือ5 6 7 8 9 10 11 12 13ก็จะเหลือ8นั่นเองต่อมาเราก็ดึง5ลงมาใช่ไหม ดึง5ลงมา เป็น875 คูณ7คูณ7แล้วก็ได้875พอดีเลยลบกันก็เหลือ0ดังนั้นข้อนี้เราตอบเท่าไหร่ ตอบ 1,967 มีไหมเอ่ยมีแล้วก็โยงไปเลย ก็จะได้แล้วสำหรับข้อที่1สำหรับจับคู่ผลลัพธ์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่า ให้แสดงวิธีหาผลลัพธ์ใช่ไหม ข้อที่1เขาว่ายังไง 5,614 คูณด้วย193 139นั่นเองทีนี้เราก็มาคูณที่หลักหน่วยก่อนใช่ไหม9คูณ4เป็นเท่าไหร่9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 30 6ใส่6ทด3 9คูณ1เป็น9 9บวกอีก3เป็นเท่าไหร่9 4 11 12ใส่2ทด1 9คูณ6ล่ะ9 5 45 9 6 54บวกอีก1เป็น50 5ใส่5ทด5 9คูณ5เป็น40 5บวกอีก5ข้างบนเป็น50นั่นเองคูณหลัก10เติม0ไป1ตัว3คูณ4เป็น12ใส่2ทด1 3คูณ1เป็น3บวกอีก1เป็น4 3คูณ6เป็น18ใส่8ทด1 3คูณ5เป็น10 10เท่าไหร่15บวกอีก1เป็น16นั่นเองคูณหลักร้อยเติม0ไป2ตัว1คูณ4เป็น4 1คูณ1เป็น1 1คูณ6เป็น6 1คูณ5ก็เป็น5คูณเสร็จแล้วก็เอามา บวกกัน6บวก0บวก0เป็น6 2บวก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 0เป็น4 5บวก4เป็น9บวกอีก4เป็น10 3ใส่3ทด1 0บวก8เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น10ใส่0ทด1 5บวก6เป็น11ใช่ไหมบวกอีก6ก็เป็น17บวกอีก1ก็เป็น18ใส่8ทด1 1บวก5เป็น6บวก1ก็เป็น7นั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบ 780,346 นั่นเองทีนี้เรามาดูวิธีหารสิ แล้วก็ถ้าเราไม่คล่องเรื่องสูตรคูณเราก็มาตั้งสูตรคูณข้างๆใช่ไหม นี่ครูจะลัดไปเลย7หาร36ได้ไหมไม่ได้เติม0เข้าไปถ้าเป็น73ล่ะ ถ้าคูณ3มันได้108เราไปดูคูณ2สิคูณ2เราได้72พอดีเลยลบกันก็เหลือ1ทีนี้ก็ดึง8ลงมา18หาร36ได้ไหมไม่ได้เติม0เข้าไปแล้วก็ดึง0ลงมา เป็น180เรามาดูซิว่า36คูณอะไรได้ใกล้เคียง180คูณ5เราได้180พอดีเลยลบกันก็เหลือ0นั่นเองดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ205ข้อที่3เขาว่าไงให้เติมตัวเลขใช่ไหมอันนี้คุณไม่เอ่ย จากข้อนี้มันจะแปลงได้ว่าอะไรก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคูณ3เท่ากับ888ใช่ไหมจากความสัมพันธ์การคูณและการหารจะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ สี่เหลี่ยมเท่ากับ เท่ากับอะไร888หารด้วย3นั่นเอง ทีนี้เรามาลองดูซิว่า888หารด้วย3เราจะตอบเท่าไหร่ ก็ตั้งเลยใช่ไหม ตั้งเลย หารด้วย3 3คูณ2เป็นเท่าไหร่ เป็น6ลบกันก็เหลือ2ทีนี้ก็ดึง8ลงมาใช่ไหม ดึง8ลงมา3คูณอะไรจะใกล้เคียง28 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 8 24 3 9 3 9 27ทีนี้ก็จะเหลือ1ใช่ไหมลบกันเหลือ1ก็ดึง8ลงมา3คูณอะไรได้18เลย3 6 18ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ296นั่นเอง ข้อที่2ก็เหมือนกันเลยข้อที่2ก็เหมือนกันเลย ให้ทำวิธีเดียวกันเลย ก็เอา 888,888 หารด้วย7ใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ 126,984 นั่นเอง ทีนี้เรามาดูข้อที่4ข้อที่4ร้านค้ามีนม172ลังลังละ24กล่องร้านค้าจะมีนมกี่กล่อง จำได้ไหมเอ่ยว่านมโรงเรียนที่เราไปรับมา มันเป็นสมมติว่าไอ้กล่องนั้นน่ะมีอยู่เท่าไหร่ ไอ้กล่องใหญ่ๆที่เรารับไปอ่ะไอ้กล่องนมนั้นน่ะสมมติว่าในกล่องนั้นมีทั้งหมด24กล่องนั่นเอง แล้วทีนี้เขาอยากรู้ว่าถ้าทั้งหมดมี172ลัง นมนั้นจะเป็นทั้งหมดกี่กล่องนั่นเอง สมมติไอ้กล่องที่เราถือกล่องใหญ่ๆนะเขานับเป็นลังนะ ไอ้กล่องเล็กๆกล่องเล็กๆในนี้กล่องเล็กๆในนี้ก็คือกล่องนมที่เราได้มานั่นเอง เขาอยากถามว่า นมทั้งหมดจะเป็นกี่กล่องเราจะใช้วิธีคูณหรือวิธีหารหรือวิธีบวกหรือวิธีลบเอ่ย เราจะใช้วิธี คูณนั่นเองคูณ24เท่ากับ สี่เหลี่ยม ทีนี้ก็คูณเลยเอา172คูณ ด้วย24ก็ตอบ 4,128 กล่องนั่นเอง สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ